<coughs> ภิกษุที่เจริญอานาปานสติแล้ว ทำให้มากแล้วย่อมบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์แล้ว ภิกษุที่ได้เจริญสติปัฏฐานสี่แล้วทำให้มากแล้ว ย่อมบำเพ็ญโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ได้ ภิกษุที่เจริญโพชฌงค์เจ็ดแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมบำเพ็ญวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ ก็ภิกษุที่เจริญอานาปานสติแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้ สมัยหนึ่งเมื่อภิกษุหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น <coughs> เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น สำเนียกอยู่ ว่าเราจักเป็นผู้กำหนดรู้กองลมทั้งปวง <coughs> หายใจออกว่าเราจักเป็นผู้กำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้า สำเนียกอยู่ ว่าเราจักระงับกายสังขารหายใจออก ว่าเราจะระงับกายสังขารหายใจเข้า เรากล่าวลมหายใจออกหายใจเข้านี้ว่าเป็นกายชนิดหนึ่งในพวกกาย เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นภิกษุจึงชื่อว่า พิจารณาเห็นกายในกายมีความเพียรรู้สึกตัวมีสติ กำจัด กำจัดอวิชชาและโทมนัสในโลกเสียได้ สมัยใดภิกษุสำเนียกอยู่ว่า เราจักเป็นผู้กำหนดรู้ปิติหายใจออก เราจักเป็นผู้กำหนดรู้ปิติหายใจเข้า สำเนียกอยู่ ว่าเราจักเป็นผู้กำหนดรู้สุข หายใจออกเราจะเป็นผู้กำหนดรู้สุขหายใจเข้า สำเนียกอยู่ เราจะเป็นผู้ที่กำหนดรู้จิตสังขารหายใจออกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้จิตสังขารหายใจเข้า สำเนียกอยู่ว่าเราจะระงับจิตสังขารหายใจออกว่าเราจะระงับจิตสังขารหายใจเข้า <coughs> เรากล่าวการใส่ใจลมหายใจออกลมหายใจเข้าอย่างนี้ ว่าเป็นเวทนาชนิดหนึ่งในพวกเวทนา เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นภิกษุจึงชื่อว่า พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา มีความเพียรรู้สึกตัวเป็นสติ กำจัดอวิชชาและโทมนัสในโลกเสียได้ สมัยหนึ่งภิกษุสำเนียกอยู่ว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้จิตหายใจออกเราจะเป็นผู้กำหนดรู้จิตหายใจเข้า สำเนียกอยู่ว่าเราจะทำจิตให้ร่าเริงหายใจออกเราจะทำจิตให้ร่าเริงหายใจเข้า สำเนียกอยู่ว่าเราจะตั้งจิตมั่นหายใจออกว่าเราจะตั้งจิตมั่นหายใจเข้าสำเนียกอยู่ว่าเราจะเปื้องจิตหายใจออกว่าเราจะเปื้องจิตหายใจเข้า ในสมัยหนึ่งภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นจิตในจิตมีความเพียรรู้สึกตัวมีสติ กำจัดอวิชชาและโทมนัสในโลกเสียได้ เราไม่กล่าวอานาปานาสติแก่ภิกษุผู้เผลอสติไม่รู้สึกตัว สมัยใดภิกษุสำเนียกอยู่ ว่าเราจักเป็นผู้ตามพิจารณาความไม่เที่ยงหายใจออก เราจักเป็นผู้ตามพิจารณาความไม่เที่ยงหายใจเข้า สำเนียกอยู่ว่าเราจะเป็นผู้ตามพิจารณาความคลายกำหนัดหายใจออกและเราจะเป็นผู้ ตามความพิจารณา คลายกำหนัดหายใจเข้า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เป็นไปเพื่อเพียรเพื่อเผากิเลสทั้งปวงนำแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติกัน